สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับ Trip Talk by Ebi Tabi ค่ะ วันนี้เป็น EP ที่ 12 เราจะมานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง Sento ในโตเกียวนะคะ ในครั้งนี้เรายังไม่ขยายความนะคะว่า Sento เนี่ยเหมือนออนเซ็นไหมหรือต่างกันยังไง เพียงแต่ให้ไอเดียไว้ก่อนว่า ปัจจุบันเนี้ย Sento ในโตเกียวเนี่ยได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นจากในอดีตนะคะ ซึ่ง Sento คืออะไร Sento เนี่ยคือ โรงอาบน้ำสาธารณะ นะคะที่มีอยู่ตามชุมชน ในโตเกียว นะคะ ในต่างจังหวัดก็มีค่ะแต่ใน EP นี้เราพูดแต่เรื่องโตเกียวก่อนนะคะ เดิมเนี่ยบ้านคนญี่ปุ่นจะไม่มีอ่างอาบน้ำนะคะอยู่ในบ้าน นะคะห้องน้ำเนี่ยจะเป็นห้องส้วมนะคะมีอ่างล้างมือต่างๆเพื่อที่จะชำระล้างเป็น ไม่ใช่ลักษณะการอาบน้ำนะคะการอาบน้ำเนี่ยอาบน้ำครั้งเดียวตอนเย็นแล้วก็ไปที่โรงอาบน้ำสาธารณะข้างนอก ในชุมชนนะคะซึ่งในหนึ่งชุมชนเนี่ยก็มักจะมี โรงอาบน้ำอย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งโรงนะคะไว้ให้บริการคนในชุมชน หลังจากปี 1960 เป็นต้นมาบ้านคนญี่ปุ่นในเมืองโตเกียวเนี่ยก็เริ่มมี ปลูกสร้างบ้านโดยที่มีอ่างอาบน้ำอยู่ในบ้านกันละเป็นอ่างอาบน้ำส่วนตัวเป็นห้องอาบน้ำส่วนตัวนะคะไม่ต้องออกมา แช่น้ำนอกบ้านแล้วนะคะซึ่งเขาก็จะมีตัวอ่างอาบน้ำ สำเร็จรูปเหมือนเป็นสุขภัณฑ์อย่างเงี้ยค่ะขายเลยนะคะแต่ว่ารูปร่างของอ่างอาบน้ำหรือบ่อแช่ตัวภายในบ้านที่เอามาติดตั้งภายในบ้านเนี่ยของเขาเนี่ยจะรูปร่างลักษณะไม่เหมือนอ่างอาบน้ำบ้านเราอ่างอาบน้ำบ้านเราจะเป็นลักษณะยาวๆสำหรับการนอนแช่นะคะเอาตัวลงไปนอนแช่แล้วก็ เหยียดขาไปยาวๆแต่ของญี่ปุ่นจะไม่ใช่ลักษณะอย่างนั้นจะเป็นการนั่งลงไปแล้วก็ จะ มีน้ำให้สูงระดับท่วมหน้าอกอย่างเงี้ยค่ะเป็นแนวลึกมากกว่าไม่ได้ออกแนวกว้างนะคะ ก็ Sento ในโตเกียวเองเนี่ยยังมีอยู่ทั่วไปในเมืองนะคะแต่ ช่วงปีหลังจากปี 60 เป็นต้นมาเนี่ยจะได้รับความนิยมในการใช้บริการของบุคคลในชุมชนเนี่ยน้อยลงนะคะอย่างที่บอกว่าการสร้างบ้านมีอ่างอาบน้ำในบ้านมากขึ้นก็เลยเลิกใช้บริการอันนี้ไปหรือใช้น้อยลงจนแทบจะสูญพันธุ์กันเลยทีเดียวนะคะแต่กลายเป็นว่าเมื่อช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย Sento ในโตเกียวกลับได้รับความนิยมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพิ่มบทบาทขึ้นมามากกว่าการแค่เป็นโรงแช่น้ำ สาธารณะ นะคะบทบาทที่ว่านั่นก็คือปรับเปลี่ยน ลักษณะของโรงแช่น้ำเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็น รายใหญ่หน่อยนะคะก็จะให้บริการครบวงจรว่าจะเป็นทั้งร้านอาหารมี entertainment ต่างๆนะคะ มีลักษณะเป็นการให้บริการนวดนะคะนวดตัวนะคะ massage ประเภทต่างๆแล้วก็ เป็นสปานะคะคือให้บริการเป็นกึ่งๆสปาไปเลยนะคะ มีการแช่น้ำแล้วก็มีการ มี นวดไม่ว่าจะเป็นนวดโดยเก้าอี้ไฟฟ้าหรือว่าจะนวดโดยคนนะคะเป็นหมอนวดมืออาชีพอย่างนี้ก็มีนะคะ แล้วก็ ปรับเปลี่ยนไปเยอะค่ะมีทั้งเป็น เพิ่มฟีเจอร์ในการที่ทำเป็นห้องซาวน่าอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นโรงอาบน้ำสมัยก่อนก็จะไม่มีในส่วนนี้นะคะบางที่ก็จะมีไปถึงเป็นกึ่งๆสระว่ายน้ำไปเลยนะคะ ซึ่ง ในโตเกียวเองเนี่ย หลังๆนะคะในตัวที่เป็นตัว Sento หรือเป็น โรงอาบน้ำ ที่ให้บริการสาธารณะหรือว่าตอนนี้จะเรียกเป็นตัว เป็น คล้ายๆเป็นสปา complex เนี่ยนะคะ การที่เขาจะได้น้ำมาเนี่ยนะคะ ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยน้ำร้อนโดยธรรมชาติเนี่ยในโตเกียวเองเนี่ยสามารถสูบขึ้นมาได้จากพื้นดินนะคะโดยที่บางที่ บางผู้ประกอบการเนี่ย เป็นการเจาะลงไปใต้ ผิวดินเนี่ย ลึกเป็นกิโลนะคะเป็นพันเมตรบางรายเป็น 1,400 เมตรซึ่งลึกมากนะคะ ส่วน Sento ที่ว่านี้นะคะในสมัยใหม่ที่ว่านี้เนี่ย รายใหญ่ๆมีที่ไหนบ้างนะคะอันนี้เป็นข้อมูลที่พบอยู่ในเว็บไซต์การท่องเที่ยวของญี่ปุ่นนะคะแนะนำการท่องเที่ยวของญี่ปุ่นเลยนะคะเจ้าแรกเนี่ยก็คือ ขึ้นเป็น top search ขึ้นมาเลยก็คือชื่อว่าลาควานะคะ ลาควาเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆโตเกียวโดมซิตี้นะคะซึ่งไม่ไกลจากอุเอโนะนะคะเป็นแบบ เขาเรียกอาจจะเรียกว่าเป็นสปา complex เลยนะคะ เปิดให้บริการ 11 โมงเช้า 11 โมงของวันนี้ ปิดบริการข้ามคืนไปเลยค่ะจนถึง9โมงเช้าของวันรุ่งขึ้น นะคะแล้วก็ปิด service นะคะช่วง 9 โมงเช้าจนถึง 11 โมงนะคะเพื่อทำความสะอาด แล้ว 11 โมงก็เปิดบริการอีกครั้งหนึ่งนะในลาควาเนี่ยก็จะมีเป็นแบบ เป็นกึ่งๆเป็นสระว่ายน้ำเลยนะคะแต่ ก็ ซึ่งเป็นน้ำร้อน นะคะเป็นเพื่อสำหรับการผ่อนคลายการแช่ แล้วก็มีซาวน่าด้วยนะคะ ลักษณะการให้บริการซาวน่าของญี่ปุ่นเนี่ยก็คือว่า ก็จะเป็นห้องซาวน่านะคะไม่ว่าจะเป็น steam หรือไม่ว่าจะเป็น ตัวที่เป็นถ่านเราต้อง ราด เอาน้ำไปราดเพื่อให้มันเป็นความร้อนออกมานะคะก็จะเป็นลักษณะซาวน่าแล้วก็จะมีให้บริการนวดนะคะนวดหลากหลายรูปแบบถ้า ไม่ว่าจะเป็นนวดหลากหลายสไตล์นะคะ มีให้บริการ Beauty Service นะคะจะเป็นซาลอนการเสริมสวยต่างๆทำผมทำเล็บนะคะ ที่ลาควาเนี่ยนะคะก็ เขาบอกว่าน้ำร้อนที่สูบมาจากใต้ดินเนี่ยลึกกว่า1กิโลเมตรเลยทีเดียวนะคะด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ทำให้สามารถ ดูดน้ำจากใต้ดินขึ้นมาแล้วเป็นน้ำร้อน นะคะเอามาใช้ในกิจการ Sento ตัวนี้นะคะ น้ำร้อนที่ให้บริการอยู่ใน Sento เนี่ยนะคะถามว่า ความร้อนอยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะความร้อนจะอยู่ที่โดยมาตรฐานจะอยู่ที่ประมาณ42องศาเซลเซียสนะคะแล้วก็ความลึกของบ่อที่สำหรับแช่ตัวเนี่ยก็คือประมาณ50เซน นะคะ อันนี้คือเจ้าแรกชื่อแรกที่จะเจอถ้าเกิดว่า เราเสิร์ชคำว่า Sento in โตเกียวนะคะก็จะเจอชื่อนี้ขึ้นมาลาควานะคะ เจ้าที่สองที่ปรากฏชื่ออยู่ในข้อมูลนะคะ ใน เว็บไซต์แนะนำการท่องเที่ยวก็คือ นิวาโนยุนะคะ นิวาโนยุจะอยู่ฉีกออกไปทางอิเคบุคุโระนะคะเปิดประมาณ เปิดให้บริการเนี่ยคือ 10 โมง จนถึง 5 ทุ่ม นะคะอ๋อเมื่อกี้นี้ของลาควาเนี่ยค่าบริการเนี่ยอยู่ประมาณ 2,900 เยนนะคะเริ่มต้นนะคะ 2,900 เยนส่วน นิวาโนยุเนี่ยจะราคาต่ำลงมาหน่อยหนึ่งก็คือ 2,070 เยน นะคะอย่างที่บอกว่า สมัยใหม่ก็จะเป็นให้บริการมากกว่าการที่เป็นโรงแช่น้ำนะคะก็จะมีสวนญี่ปุ่นให้แบบเพลิดเพลินเจริญใจนะคะ แล้วก็มีบ่อน้ำเนี่ยหลายบ่อ นะคะ นอกนั้นมีสระในร่ม นะคะ มีบ่อในร่มมีซาวน่าด้วยนะคะมีนวดมีร้านอาหาร นะคะ สำหรับนิวาโนยุเนี่ย รายงานในรายงานเนี่ยเขาบอกว่าน้ำร้อนเนี่ยถูกสูบมาจากใต้พื้นดินลึกลงไปจนถึง 1,400 เมตรนะคะซึ่งลึกมากนะคะ ก็ด้วยต้องขอบคุณเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะที่ทำให้ สามารถดึงน้ำจากใต้ดินขึ้นมาเป็นน้ำร้อนโดยธรรมชาตินะคะ ส่วน ประโยชน์ของการแช่น้ำร้อนเนี่ยมันคืออะไรทำไมคนก็ถึงนิยมกันนะคะเขาเชื่อว่าน้ำร้อนการแช่น้ำร้อนเนี่ยจะช่วยในเรื่องเมตาบอลิซึมนะคะแล้วก็ช่วยระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะสองชื่อแรกจะเป็นชื่อ Sento หรือเป็นเขาเรียกว่าเป็น complex นะคะเป็นขนาดใหญ่ ที่ให้บริการอยู่ในโตเกียว นอกจากนี้แล้วก็มีโรงอาบน้ำนะคะหรือ Sento เนี่ยที่มีขนาดย่อมลงมานะคะ ซึ่งก็มีชื่อ ได้แก่ชื่อเจ้าแรกนะคะที่เขาแนะนำมาก็คือชื่อโอชิอาเกะไดโคคุยุนะคะ รายนี้จะอยู่ประมาณ ก็ตามชื่อเลยค่ะอยู่ที่สถานีโอชิคาเกะ station นะคะซึ่งไม่ไกลจากโตเกียวสกายทรี นะคะ สำหรับโอชิอาเกะไดโคคุยุเนี่ย มี outdoor bath ด้วยมีบ่อแช่ ข้างนอกหมายถึง outdoor ก็คือว่าอยู่นอกหลังคานะคะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยเนื่องจากเป็นความเป็นเมืองเนี่ยเขายังมีกั้นตัวเป็น บังสายตาขึ้นมาสูงอยู่นิดนึงนะคะสำหรับ ผู้ให้บริการรายนี้จะเปิดบ่าย 3จนถึง 10 โมงเช้าของอีกวันหนึ่งนะคะค่าบริการสำหรับ การเข้าบริการ Sento รายนี้นะคะซึ่งเป็นขนาดย่อมหน่อยไม่เหมือน complex เหมือนเมื่อกี้2เจ้านั้นนะคะก็อยู่ที่480 เยนนะคะ มีเครื่องดื่มขายมีผ้าขนหนูให้เช่านะคะมีเครื่องอาบน้ำเล็กๆมีสบู่ยาสระผมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขายนะคะไม่มีสบู่กับไม่มีแชมพูที่ ให้บริการฟรีอันนี้ไม่มีนะคะต้องซื้อเองนะคะ อีกเจ้าหนึ่งก็จะชื่ออาตามิยุ นะคะตัว รายนี้จะไม่ไกลจาก ตัว JR อิดาบาชินะคะ จะอยู่ใกล้ๆกับเนินคากุระซากะ นะคะ ค่าบริการใน500 เยนเท่านั้นนะคะเปิดประมาณบ่าย 2:45 จนถึงตี 1นะคะ น้ำร้อนจาก น้ำร้อนที่ใช้ที่อาตามิยุเนี่ย ไม่เหมือนกับ เจ้าที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ ของอาตามิยุเนี่ยได้จากการที่ต้มน้ำด้วยฟืน นะคะซึ่งเป็นเจ้านี้เป็นเจ้าที่ดั้งเดิมนิดนึงนะคะเปิดมาตั้งแต่ปี 1954 แล้วก็สไตล์เนี่ยค่อนข้างจะวินเทจ นะคะเพราะฉะนั้นถ้า ใครอยากจะลอง โรงอาบน้ำแบบที่มีความกลิ่นอายของในอดีตนะคะก็อาตามิยุน่าจะตอบโจทย์นะคะผ้าขนหนูไม่ต้องกังวลค่ะมีให้เช่านะคะถ้าเราไม่มีไปก็มีให้เช่าแล้วก็ สบู่กับแชมพูก็ต้องซื้อนะคะ เจ้าที่3นะคะมินามิอาโอยามะชิมิซึยุนะคะ เจ้านี้จะอยู่ ค่อนข้างจะอยู่ในเมืองที่อยู่ใกล้ๆกับแหล่งไฮโซนะคะคือเดินจากสถานีโอโมเตซันโดเนี่ยไปนิดเดียว เปิดเที่ยงจนถึงเที่ยงคืนนะคะปิดวันศุกร์ค่าบริการก็ย่อมเยาวนะคะ500เยนเท่านั้นเองนะคะ สำหรับเจ้านี้ จะ modern หน่อยนึงนะคะเนื่องจากว่าอาจจะ ชั้นบนเนี่ย ชั้นบนของตึกตัวเนี้ยนะคะ ตึกของตัวมินามิอาโอยามะชิมิซึยุเนี่ยนะคะข้างบนจะเป็นอพาร์ตเมนต์เขาจะเป็นชั้นล่างของตึกอพาร์ตเมนต์มีหลายบ่อนะคะ มีดนตรีคลอเหมือนให้ความรู้สึกเหมือนสปานะคะ แล้วก็ไม่ต้อง กังวลค่ะผ้าขนหนูมีให้เช่าเครื่องอาบน้ำมีขายนะคะ ไม่มีสบู่กับแชมพูให้ใช้ฟรีนะคะต้องซื้อ นอกจากตัวเซนโตที่3ชื่อ ที่ระดับรองลงมา3ชื่อเนี่ย แล้วเนี่ย ก็ยังมีตัวการก็ยังมีการรวมตัวกันเป็น association นะคะของผู้ให้บริการเซนโตในเขตต่างๆด้วยนะคะตอนนี้ ที่เห็นชัดเจนขึ้นมาก็คือเป็นการรวมตัวกันของผู้ให้บริการเซนโตในเขตชินจูกุ นะคะเขาจะรวมกันเป็นชื่อว่าชินจูกุ Public Bath Association นะคะมีการจัดทำเว็บเพจส่วนตัวขึ้นมาเลยของตัว ของผู้ให้บริการตรงนี้เป็นส่วนกลางแล้วก็โปรโมท เซนโตในเขตชินจูกุนะคะมีอีเวนต์ต่างๆมีโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในตัวเว็บเพจตัวนี้น่ารักมากเลยค่ะได้ลองเข้าไปดูแล้วประทับใจมากๆว่า สำหรับการโปรโมท กิจการอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเป็นกิจการรวมของชุมชนเนี่ยการทำแบบนี้เป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ มีการ ประชาสัมพันธ์นะคะ ก็คือรวมทุกอย่างของเซนโตในเขตชินจูกุขึ้นมา นอกจากนี้เนี่ยยังมีการขายตัว บัตรเข้าเซนโตเป็นตัวโปรโมชั่นด้วยนะคะ ปกติเนี่ยเซนโตแต่ละแห่งเนี่ยเขาจะตั้งราคาเขาจะมีกติกาในการตั้งราคานะคะ ทุกที่เนี่ยส่วนใหญ่จะตั้งราคาเท่ากันก็คือค่าเข้าเนี่ย500เยน นะคะต่อครั้งนะคะเด็ก6 ถึง 11 ขวบเนี่ยราคา200เยน ถ้าเด็ก ต่ำกว่า6ขวบนะคะราคา100เยน นะคะ ใน สมาคมตัวเนี้ยเขาขายตั๋วคูปองนะคะเป็นเล่มคูปองเนี่ยมี10ใบนะคะ แทนที่ว่าจะเป็น 5,000 เยนก็ขายลดราคาว่า10ใบเนี่ยขายในราคา9ใบก็คือ 4,500 เยนนะคะก็คือได้ฟรี9แถม1ว่างั้นเถอะนะคะแล้วก็ไม่ใช้ได้ในทุกเซนโตในเขตโตเกียวเลยนะคะไม่ใช่เฉพาะชินจูกุตัวนี้เอาไปใช้ที่ไหนก็ได้ในโตเกียวเพราะว่าในโตเกียวเองเนี่ยเขาก็มี สมาคมที่โปรโมทการ ผู้ประกอบการของเซนโต ในทั้งเมืองโตเกียวอีกเหมือนกันคาดว่าในเขตอื่นๆนอกจากชินจูกุก็อาจจะมีนะคะแต่ชินจูกุเนี่ยจะเด่นขึ้นมาหน่อยแล้วก็ มีอยู่ในข้อมูลของเว็บไซต์ที่เป็นข้อมูลการท่องเที่ยวในโตเกียวด้วยนะคะ สำหรับตัว เซนโตในเขตชินจูกุนะคะก็ ชื่อ นะคะชื่อก็ได้แก่อาตามิยุเมื่อกี้นี้ที่อยู่ใน list ใน section ที่2เนี่ยที่เราได้พูดถึงไปแล้วว่าอาตามิยุจะมีความลักษณะเป็นวินเทจหน่อยๆเนี่ยนะคะ อันเนี้ยก็จะมาอยู่ในเขต สังกัดอยู่ในเขตของชินจูกุด้วยนะคะ มีอะไรอีกนอกจากอาตามิยุมีชื่อ ซากาเอะยุนะคะก็คือยุข้างหลังก็คือเป็นบ่อแช่น้ำล่ะค่ะเป็นน้ำร้อนนะคะยุข้างหลังนี่คือแปลว่าน้ำร้อนก็ซากาเอะยุนะคะชื่อที่เป็นเซนโตอีกเจ้าหนึ่งที่ให้บริการ ในเขตชินจูกุนะคะฟุกุโนะยุนะคะ มิโนวะยุ มัตสึโนะยุนะคะคินเซนยุ โทโฮยุนะคะ ไม่หมดแค่นี้นะคะมีอื่นๆอีกหลายที่นะคะ แต่ละที่เนี่ยอาจจะไม่ได้มีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะคะหมายถึงว่าโรงแช่น้ำของแต่ละที่อาจจะไม่ได้มีเว็บไซต์ของตัวเองเพราะฉะนั้นในความเป็น association ที่ช่วยโปรโมทเนี่ยก็จะทำให้ทุกเซนโตในเขตนั้นๆเนี่ย สามารถ เป็นที่รู้จักของชุมชนได้นะคะ ก็อันนี้เป็นข้อมูลอัปเดตนะคะเกี่ยวกับเรื่องเทรนด์ล่าสุด ในโตเกียว นะคะ เผื่อว่า ในการจัดทริปในครั้งต่อไปนะคะ บางท่านอาจจะ ลองพิจารณาการเข้าออนเซ็น นะคะแบบในเมืองนะคะซึ่งในที่นี้เนี่ยเราเรียกว่า Sento นะคะ เป็นทางเลือกอีกจุดหนึ่งหรืออีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าหากบางคนอยู่ที่สมมุติว่าได้ไปพักใน แคปซูลอย่างเงี้ยค่ะก็ในแคปซูลก็จะมี shower ถูกไหมคะ มี toilet นะคะแต่ไม่ได้มีบ่อแช่น้ำอาจจะไม่ได้มีที่พักไม่ได้มีบ่อแช่ตัวนะคะลองพิจารณาหาโอกาสในการที่ ได้เข้ามามีประสบการณ์ในการแช่ บ่อ โรงอาบน้ำสาธารณะ ในโตเกียวกันดูนะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่เนี่ยไม่ เราคนไทยเราไม่มีวัฒนธรรมแบบนั้นนะคะเราไม่มีวัฒนธรรมการแช่น้ำ แต่ก็ ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรอีกอย่างหนึ่ง ที่เปิดประสบการณ์เราดีนะคะ อีกประการหนึ่งที่จะทิ้งทิปไว้ท้าย EP นี้ก็คือว่าถ้าใครชมซีรีส์เกาหลีบ่อยๆเนี่ย จะได้เห็น มีในซีรีส์จะมีโรงอาบน้ำของเกาหลีนะคะของ โรงอาบน้ำของเกาหลีจะต่างจากญี่ปุ่นนิดนึงนะคะอันนี้ให้ทิปไว้เพิ่มเติมนะคะ เราสังเกตดูว่าในโรงอาบน้ำของเกาหลีเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องการนอนค้าง สังเกตดูว่าจะเป็นแบบใครที่ไม่มีที่พักเนี่ย แล้วจะต้องหาที่นอนเนี่ยเขาจะไปนอน ในโรงอาบน้ำ สาธารณะกันนะคะที่ญี่ปุ่นไม่มีลักษณะแบบนั้นนะคะถึงแม้ว่าจะเปิดข้ามคืนก็ตามเนี่ยแต่โรงอาบน้ำไม่ใช่แหล่งการที่จะไปนอนค้างคืน นะคะถึงแม้ว่าเขาจะเปิดข้ามคืนก็ตามนะคะ ของญี่ปุ่นจะไม่มีเซนส์ในลักษณะการนอนค้างคืนแบบนั้นนะคะ อีกประการหนึ่งที่ต่างจาก ที่เราเห็น ในซีรีส์เกาหลีก็คือว่า ใน Sento ของญี่ปุ่นเนี่ย จะไม่เห็นการขายไข่ต้ม ใน Sento นะคะสิ่งที่จะเห็นก็จะมีขายเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นชาไม่ว่าจะเป็นเบียร์ไม่ว่าจะเป็น soft drink อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเครื่องดื่มขายแต่ของเกาหลีเนี่ยจะเน้นไปการขายไข่ต้ม นะคะแล้วก็นอนพักค้างคืนใน Sento ในโรงอาบน้ำสาธารณะ นะคะ โอเคค่ะอันนี้เป็นข้อมูลอัปเดตเทรนด์ล่าสุดของ โตเกียวว่านอกจาก สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นทางวัฒนธรรม แล้วเนี่ยยัง มีสถานที่ท่องเที่ยวที่อาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางสังคมนะคะให้เราได้ ใช้ประสบการณ์เป็นแบบ มา ประสบการณ์ทางกายนะคะว่าแบบนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยเลยก็ลองดูนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบอันนี้แหละเป็นเทรนด์ที่น่าจะตอบโจทย์หลายๆคนที่ชอบไปตระเวนเที่ยวออนเซ็นในต่างจังหวัดนะคะเรา ไม่ต้องเดินทางไปถึงต่างจังหวัดก็สามารถ มีประสบการณ์ในการแช่น้ำในโรงอาบน้ำสาธารณะที่จัดบรรยากาศให้ เลียนแบบธรรมชาตินะคะฝากไว้เป็นทางเลือกนะคะในการจัดทริปนะคะสำหรับข้อมูลในครั้งนี้ หากชอบหรือไม่ชอบยังไงหรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติมรบกวน ทิ้งโน้ตไปให้ท้ายพอดแคสต์ได้นะคะแล้วก็ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามและสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ